ใครนะผู้หญิงคนนั้น แมทเคยคิดจะอันฟอลผู้หญิงคนนั้น ชาวเน็ตถกพาดพิงคนอื่นเพื่อ ก่อนหน้านี้นะครับหลายคนก็สงสัยในความสัมพันธ์ของทั้งคู่ถูกตั้งข้อสังเกตอีกครั้งนะครับเมื่อสาวแมทอันฟอลโล่อินสตาแกรมของหนุ่มสงกรานต์ทั้งที่เมื่อช่วงกลางเดือนมกราคมที่ผ่านมาทั้งคู่ยังควงกันไปหวานทานอาหารร่วมกันกับแก๊งเพื่อนของฝ่ายหญิงนะครับแต่ทางด้านหนุ่มสงกรานต์เนี่ยยัง follow IG สาวแมทอยู่ หรืองานนี้จะเป็นแค่การงอนกันเท่านั้นซึ่งล่าสุดในวันที่ 8 มกราคมนะครับแมท ภีรนีย์ได้เปิดใจพร้อมตอบคำถามที่หลายคนสงสัยว่าแมทมือลั่นตอนที่ไปส่อง IG ของเขานั่งดูอยู่ก็ไม่รู้ว่าตัวเองเนี่ยมือลั่นไป unfollow สงกรานต์ได้ยังไง รู้อีกทีก็ตอนตกเป็นข่าว แต่สุดท้ายก็ follow กลับไปดีกว่า เพราะแค่มือลั่นจริงๆและล่าสุดในเพจเจ๊มอย108ได้โพสต์ภาพแชทที่แม่แพทคุยกับสาวแมทไว้ โดยในแชทนั้นนะครับแมทตอบว่ามือลั่นเพิ่งรู้ว่าตอนมีข่าวนี่แหละโอ้ยจะบ้าตาย แล้วไม่กล้ากดฟอเลยทำตัวไม่ถูก น้องต้องทำยังไงสอนหน่อย โดยข้อความในแชทนะครับมีคำว่าดีนะ เคยคิดจะอันฟอผู้หญิงคนนั้นด้วยหลังจากนั้นนะครับชาวเน็ตก็สงสัยนะครับอันฟอสงไม่รู้แต่ผู้หญิงคนนั้นเนี่ยคือใครนะครับในคอมเมนต์ที่เขาตอบกันนะครับโดยชาวเน็ตก็เข้ามาคอมเมนต์อีกว่ากล้าๆหน่อยอันฟอไปเลยพูดมาซักขนาดนี้เคยคิดแล้วก็บอกว่าขำด้วยคอมเมนต์ถัดมาเนี่ยบอกว่าทำไมเรารู้สึกว่าพอคนเก่ามีข่าวว่าสวยขึ้นนางก็อยากเป็นข่าวบ้างอะไรประมาณนี้ หรือเราอ่านนิยายมากเกินไปไม่รู้ฮ่าฮ่าฮ่าและนี่คือเหล่าความคิดเห็นนะครับของชาวเน็ตนะครับที่ต่างตั้งข้อสงสัยว่าผู้หญิงคนนั้นคือใครนะที่แมทเคยคิดจะ unfollow ไปนะครับมีความคิดเห็นอย่างไรอย่าลืมมาคอมเมนต์ที่ใต้คลิปก่อนจบคลิปอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดข่าวสารอัปเดตกัน